สวัสดีครับ นำโชคลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ วันนี้นำเสนอ แผงลอตเตอรี่ ดิจิตอลนะครับหรือลอตเตอรี่ดิจิทัล ไม่ใช่แบบใบนะครับ ลองดูนะครับ ซูมเข้ามาดูนะครับ เป็น ดิจิทัลนะครับ ลอตเตอรี่ดิจิทัลนะครับ สำหรับแผงนี้ก็บรรจุ ลอตเตอรี่ไว้เป็นหมื่นใบนะครับ ท่านสามารถนำแผงไปตั้งหน้าร้าน วางขายตาม อพาร์ตเมนต์คอนโดร้านของชำ ตลาดนัด วางไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหายนะครับ ลูกค้ามาก็สแกนซื้อเลือกซื้อ มือถือลูกค้าก็จะกลายเป็น โปรแกรมตู้แบบนี้นะครับ ตู้แบบนี้เลยหรือตู้ขนาดกลางขนาดนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกลอตเตอรี่ ในมือถือลูกค้าแบบนี้ได้เลย แล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องจ้างคนเฝ้าแผงนะครับ ไปวางไว้ตรงไหนแบบไหน ได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สนใจ แฟรนไชส์ลอตเตอรี่แผงดิจิทัลนะครับ อันนี้สมัครเป็นสมาชิกแฟรนไชส์0 บาทนะครับ สมัครสมาชิกแฟรนไชส์0 บาท สำหรับตู้นี่ก็อยู่ค่าแฟรนไชส์29,000นะครับ แล้วก็ตู้พี่ใหญ่พี่เบิ้มจอ 32 นิ้วค่าแฟรนไชส์ก็อยู่ที่ 60,500 บาท นักลงทุนนัก ธุรกิจ นะฮะพ่อค้าแม่ค้า มีทุนหรือไม่มีทุนก็สามารถตอนนี้เข้ามา เป็นผู้ร่วมค้ากับนำโชคลอตเตอรี่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ